ครับ จากใจผมผู้ตกเป็นหนูเป็นเหยื่อทดลองนะครับ ตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมาพยายามร้องเรียนนะครับ และผมก็ได้เอาเรื่องเนี้ย ที่ว่าเห็นภาพในหลวงพระองค์ท่านในดวงตา ผมเอาเรื่องนี้ไปถามทางหน่วยงานทหารสื่อสารครับ ผมเอาเรื่องนี้ไปถามทางหน่วยงานทหารสื่อสาร ทางเหล่าทัพเนี่ยเขาได้บอกว่าเป็นในหลวงจริงๆผมก็ได้ทำการร้องเรียนเพื่อที่จะทำการให้ทำการช่วยเหลือประชาชน บางคนก็หายจากอาการที่ได้ยินและได้อาชีพที่ดี พอผมได้เข้าไปคุยกับชาติ ชาติก็บอกว่า เสียงที่ผมได้ยินนั้นไม่หายหรอก เพราะว่าผมนั้นรู้ลึกรู้เยอะกว่าหน่วย แล้วก็บอกว่าองค์ความรู้ของเราเนี่ย เป็นผลดีกับชาตินะครับ คล้ายกับเป็นการใส่ตัวในการทดลอง พอผมเข้าไปคุยกับชาติเนี่ยชาติเขาบอกว่าระบบในตัวนั้นอย่าใช้ในทางที่มันผิด เห็นอะไรที่แปลกๆก็ให้นึกคิดกลับอยู่ในตัว นะครับ ผมก็แปลกดีนะ พอผมไปถามทางหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์ ถามรอบแรกพอจะมีคำตอบรอบสองก็พอจะได้คำตอบบ้างแต่รอบ3รอบ4นั้น รู้สึกจะบ่ายเบี่ยง ในหน่วยงานความมั่นคงจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากนั้นได้เข้าไปถามทางผบ.มณฑลทหารบกที่26และท่านรองมณฑลทหารบกที่26ก็ไม่ค่อยจะได้คำตอบสักเท่าไหร่นะครับ หรือว่ามัวแต่ช่วยเหลือกันปิดบังกันอยู่ นะครับ หรือมีใครช่วยเหลือหรือปกปิดกันอยู่ คือมันปั่นหมดนะครับยกเว้นคนที่นั่งอยู่บนโซฟาตึกพงทาวเวอร์ ตึกพงทาวเวอร์อินธรรมระ29นะครับที่ออกข่าวหน้าหนึ่งว่ามีอดีตนักมวยนั้นได้ทำการปีนบ้านหรืออะไร เกิดจากอาการอะไรไม่รู้นะครับที่มีข่าวออกหน้าหนึ่ง ในเขตอินธรรมระ29และถ้าในเขตนั้นมีระบบความปลอดภัยในเขตราชฐานแต่ทำไมมันมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นหรือเอามาใช้เฉพาะหาผลงานกัน ถูกไหมครับ หลังจากนั้นผมเข้าไปคุยกับชาติชาติบอกว่าถ้ายังไม่มีสติกันจะทำการดึงตัวขึ้นและทำการเรียกตัวแต่ละตัวนั้นเข้ามา เค้นทีละตัว ว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมก็ต้องถามกลับไปที่ชาตินะฮะผมไม่ได้อยากที่จะเปิด เพื่อชาติเปิดเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่นกันคล้ายๆท่านชูวิทย์กับท่านสันทนะที่ท่าน ทางผู้หลักผู้ใหญ่เขาเปิดกันเขากลับกัน มันเป็นการใช้ระบบปมอารมณ์หลากหลายรูปแบบ แบบที่ท่านชูวิทย์ กับท่านสันทนะ เขาได้เปิดกัน ที่ออกข่าวนั้นน่ะ ผมไม่ได้อยากจะเปิดอะไรเพื่อชาติแต่ผมได้เข้าไปคุยกับชาติ ชาติ สั่งผมว่าอย่าเล่นอะไรที่มันผิดๆระบบในตัวเป็นระบบของชาตินะครับ ทางชาติเป็นคนยืนยันเองว่า ระบบที่อยู่ในตัวผมเป็นระบบของชาติ และชาติว่าผมนั้นรู้ลึกรู้เยอะ นะฮะ แล้วก็เขาก็ว่าผมแหละว่าไม่กลัวอันตรายเลยเหรอ อะไรประมาณนี้นะอ๋อผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมช่วยเหลือคนมาเยอะ ผมไม่เคยทำธุรกิจไหนไม่ว่าคุณจะเดินยาค้ายาจำหน่ายยาลำเลียงยาหรือทำอะไรที่เป็นธุรกิจสีเทา นะครับ ผมไม่เคยทำร้ายใครบาดหมางใครเก่งจริงแค่ผมแค่เคยสอบถาม ว่าทำไมถึงทำอาชีพนั้นอาชีพนี้นะฮะก็ได้คำตอบหลากหลายรูปแบบ ต้องหาผลงานให้กับระดับใหญ่ๆแต่ทำไมลูกน้องอยู่แบบอนาถาอยู่เหมือนหมาเหมือนไม่มีกิน ถูกไหมครับ และพวกท่านว่า และพวกท่าน คิดว่าลูกน้องท่านเนี่ยบางทีก็ทำงานเพื่อหน้าที่ทำงานเพื่อนาย นะเหมือนการหลงผิดต่างๆส่วนหน่วยงานสื่อสารเนี่ยก็ยืนยันว่าเป็นในหลวงพระองค์ท่านจริง มันจะมีหลากหลายรูปแบบเป็นการใช้ตัวส่วนชาติว่าจะดึงตัวขึ้น จะดึงตัวขึ้นใช่ดึงตัวที่อยู่ภายในตัวผมหรือเปล่า นะครับที่ผมเป็นตัวผมที่เป็นตัวผมนั้นอยู่ในตัวผม ถ้าผมออกจากตัวผมเนี่ย ผมก็จะเห็นตัวผม นะครับ ถ้าผมออกจากตัวผมเนี่ยผมก็จะเห็นตัวผม แต่ผมไม่ออกจากตัว ผมไม่แน่ใจว่าชาติคือ เขาแปลความหมายยังไงนะฮะ คือผมยังไม่เข้าใจพอฟังแล้วมันยังสับสนอยู่นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะสวัสดีครับ